ค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาเจอพี่วัว พี่ไดโนเสาร์ พี่ม้า พี่ช้างนะคะ นี่สีสันนะคะโอ้สวยงามนะคะ วันนี้ช้างม้าวัวควายไดโนเสาร์มันนอนเล่นอะไรกันเนี่ยนอนเล่นที่สนามหญ้ากันค่ะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูเสียงร้องนะคะ ของน้องๆกันดีกว่า เริ่มจากพี่วัวอ่าพี่วัววัวตัวไหนก่อนก็ได้นะคะ วันนี้เรามีวัวเยอะค่ะ นี่โอ้โห นี่ โอ้วัววัวอ่ะสลับสลับมานี่วัววัวบอบอ แล้วก็พี่อะไรดีต่อไปพี่ม้าลายพี่ม้าลายลายไม่มีรอเรือนะคะ พี่ม้าลายค่ะ นี่พี่ม้าลาย พี่ม้าลายพี่กบกับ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 ว้ายน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยเราน่ะโอ้ตากระพริบมิบมิบใหญ่เลยเนี่ยโอ้สับขาเก่งด้วยพี่ม้าลายเอาไปค่ะ พี่ม้าลาย มาดูพี่อะไรกันอีกดีอืมพี่อะไรนั่นน่ะพี่ช้างสีเขียว ตัวเล็กแต่ก็น่ารักนะนี่ดูสิโห ช้างร้องยังไงคะปิ้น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 เปล่านี่อืมสีเขียวนะคะน่ารักจังเลยต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นไดโนเสาร์ สีเขียวนะคะนี่โอ้ยน่ารักจังเลยตัวอ้วนด้วยโอ้ นี่ค่ะต่อมาค่ะ ดูตัวอะไรดีอืมไดโนเสาร์สีม่วง นี่ นี่ค่ะนี่ โอ้แลบลิ้นด้วยค่ะนี่มีไฟด้วยนะคะเด็กๆเห็นไหม ค่ะต่อไปมาดูเสียงร้องนะคะของพี่ควายนะคะ บู เดี๋ยวมาดูเสียงร้องของพี่ควายนะคะ โบ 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 เสียงร้องเสียงควายนี่ควายทะมึนสีดำตาแดงก่ำนะคะนี่ พี่อะไรอีกมาดูพี่ช้างแมมมอสกันไหม นี่พี่ช้างแมมมอส โอ้มีสองตัวเลยพี่ช้างแมมมอสนี่โอ้ นี่ค่ะเห็นไหมพี่ช้างแมมมอสนี่ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะคะนี่เนี่ยนี่นะนี่นะว้า น่ารักจังเลย นี่โอ้พี่ช้างแมมมอสนะคะ เสียงร้องของพี่ช้างแมมมอสนี่ สวยงามจังเลยนะคะไพเราะมากเลยค่ะ ช้างนะคะชอช้างนะคะชอช้าง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็ตัวไม่เบานะคะโอ้โหจมูกยาวๆนะคะนี่อุ้ยปั้นปั้นปั้นเลยนะคะเนี่ยอืมนี่เราก็มาดูเสียงร้องนะคะ ของหมู หมูตายหรือเปล่าฟังเสียง โอ้โหเสียงเบานะคะไม่ได้กินข้าวนะคะอ่าถ้าหากน้องๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะก็กดติดตามนะคะกดสั่นกระดิ่งไว้เลยค่ะดิ้งดิ้งดิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะวันนี้นะคะพี่แล้วก็พี่ช้างม้าวัวควายไดโนเสาร์นะคะขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะน้องๆ